วันนี้เราก็จะมาสอนปรับรูบิก นะ ส่วนไอ้อันนี้ก็เป็นที่วาง โทรศัพท์อันใหม่ นี่ ก็วางได้ แล้วก็เราจะมาสอนปรับรูบิกกัน ก้อนนี้มันห่างเกิน เราแกะขั้นแรกเลย เราเอาอันเนี้ยแกะออก เอาเล็บแกะออกก็ได้ ทุกด้านเลย ตรงกลางนะ นี่แกะออก แกะออก แกะออก ให้ครบทุกด้าน เนี่ย มันก็จะเป็นน็อตข้างใน ส่วนไอ้พวกนี้เราก็วางไว้ แล้วเราก็เอาไขควงอ่ะ เนี่ย ขันให้มันพอดีกับ ที่เราจะเล่น แล้วก็ลองแหวกดูอย่างนี้ ถ้ามันเข้าใกล้แล้วก็ ดี อย่างนี้ นี่ สังเกตฝั่งนี้ มันจะเข้า เฮ้ย ไฟหลอน ไฟหลอน อันนี้จะห่างกว่าเห็นไหม อันนี้จะ ห่างน้อยกว่า แล้วก็ขันด้านนี้ ให้เท่ากัน พอมันเท่ากันแล้วก็อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ยังห่างอยู่ก็ขันเหมือนเดิม ให้มันไม่ห่าง แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ใส่กลับ ก็ใส่กลับ ปึ๊บ ใส่กลับ อุ้ย อ๋อ กระเด็นไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ ใส่ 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 ใส่ไป เสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้ แกะได้นะอันเนี้ย นี่มันจะมีที่แกะอยู่ เดี๋ยว เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นแง่งๆเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยว เนี่ยตรงเนี้ย ไฟเข้าไม่ถึง เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ร่องๆเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เอาเล็บดันเข้าไปแล้วก็รูดออก แค่นี้มันก็หลุดแล้ว แต่2คูณ2ทำไม่ได้นะ2คูณ2ไม่เปิด2คูณ2เอาไขควงขันเลย ลิ้นพันลิ้นพัน เคี้ยวหมักฝรั่งอยู่ แล้วก็ขายได้เลยนะอันนี้ แล้วก็รูบิกจิ๋วรูบิกจิ๋วขันไม่ได้นะอันนี้ ก็จบแล้ว บ๊ายบาย